เราทำการติดตั้งนะครับวัด boost นะครับ ตั้ง boost ได้ตามความต้องการของท่านครับ อันนี้ 40 ปอนด์นะครับ อันนี้ 35 ปอนด์นะจ๊ะ ติดตั้ง 19 โบเดิมแดงๆเลยนะครับ ชมรีวิวได้เลยจ้ะนั้นๆตอนการโมกระป๋องนะครับ เพิ่ม boost นะครับ สายช่างรู้กันนะครับ เหมือน wastegate แยกดีๆ นี่แหละจ้ะเพราะชีวิตแตกแต่รถ เราลองกระป๋องสุดจ๋าบนะครับ กระป๋อง CNC นะครับนี่ดูเบิ้ลตัวเปล่า โบเดิมรถเดิมป้ายแดงเทอร์โบเดิมครับ เบิ้ลตัวเปล่า 5นะครับ กระป๋อง CNC นะครับผมโคตรจ้าบเลยครับ เดี๋ยววิ่งให้ดูครับ boost ประมาณ 35นะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องไปลดกระป๋อง กระป๋องโมนะครับ โมได้ทุกรูปแบบกระป๋องซิ่งสำหรับสายโมนะครับผม ใบเดียวจบ พอแล้วแค่นี้35